Running home, I laugh alone. At least I stole the show. Part of me wanna do stupid shit. Gotta admit, I'm a hypocrite. I like a woman of the being on the side of it. I'm a psycho, loving it. Part of me wanna do stupid shit. Gotta admit, I'm a hypocrite. I like a woman of the being on the side of it. I'm a psycho, loving it.
สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วย อยู่กับผมเอง เอ๊ะ หน้าจอเกือบดับ โอเค ก็อยู่กับผมเองนั่นเองกิสนั่นเอง วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft หนึ่งร้อยวัน อี พี สาม ก็วันนี้ก็จะมาเริ่มเล่นกันเลย โอเค วันที่สามของการเล่น Minecraft วันนี้ผมจะต้องย้ายบ้านแล้ว นั่นเอง แล้ววันนี้ผมต้องทำขุดดิ่งลงไปด้านล่างแล้วนั่นเอง แล้วงั้นต้องเอา pickaxe นี้มาเลย นี่ pickaxe นี้ดีสุดละ ใจพังแล้วด้วยละเฮ้ยไหนดูของสิ โอ้โห ของไม่ได้เก็บเลยใช่ไหมเนี่ย เก็บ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  เอ๊ะ เดี๋ยวเอาระฆังมาตีเล่นหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวเอาระฆังมา มาปองลัง เอิมของแรงวางวางเอ้า ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ย ต้องมาขุดเหมืองเอ๊ะ เก็บของให้หมดเลยนะครับทุกคนลืมไปผมว่าผมมีเหล็กสามก้อนนั่นเอง แต่ก่อนผมขอเก็บของกันแล้วกัน เอ๊ะ อย่าเก็บ อืม เก็บ เก็บไปให้หมดเลย เอ๊ะ แต่อย่าลืมห้ามเก็บอันนี้เลย แล้วไม่อะไรนะคะท่านผู้ชม นั่นก็คือท็อตนั่นเองมันสำคัญมาก โอเค เดี๋ยวก็จะเอาของอะไรเก็บให้หมดเลย เชือบแล้วก็เชือบโอเค เฮ้เสร็จปุ๊บก็มาคาบของกันเลยนะ เฮ้เออพอดีไม่มีไม้เลย เอ้ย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 กดอะไรเนี่ย โอเค เฮ้ยต้องนอนกันครับท่านผู้ชม นอนเลย เออเช้าเหรอ ลองเปิดดูสิชื่ออ๋อ ฝนตกนอนไม่ได้เฮ้ยโอเค ปิดไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปิดอีกชั้น อืม โอเค ก็ไปนั่งขุดเหมืองยาวๆกันเลย ก็ไปกันเลยไป อ้าวตอนนี้ก็ที่ขุดพังเรียบร้อย โอเคสงสัยผมต้องออกไปเออ เออนี่ผมจะลาหรือโง่กันแน่เนี่ย เออผมขุดจนพังแล้วแล้วผมจะใช้อะไรขึ้นไปอ่ะ ผมก็ไม่มีของเลยผมก็ต้องกินขนมปัง ไหนดูสิ ดูในเตาเผาว่าจะมีป่ะ ไม่มี โอ้โหอย่างนั้นก็ยังมีแกะอยู่เก็บไว้ในแกะ มามามา จะไปยังไงอ๋อรู้ละ มาเอาหินมาอ่ะ มาทอดมาด้วย ชึบชึบต่อขึ้นไป แล้วก็ขุดเลยขุดด้วยมือเปล่าเนี่ย ว้าวเยอะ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  เอาชึบ ต่อมาขึ้นไป ยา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  ยา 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 เอาไปก็ ชึบ ชึบชึบเออ เจ้าหมูน้อยน่าจะแซ่บนะผู้เป้า โอเค พูดพูดโอ้ยชิบปุ๊บปุ๊บจ้า โอ้ยจะแมงมุมนั้นหวังว่าจะไม่กินตับไตไส้พุงมั้ง โอ้แมงมุมอีกแล้วพี่เบ้า ตบหน้ามันสิว่าอะไรตบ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  มันนี่แบบเยี่ยเลย เราอย่าลืมมาตัดต้นไม้กันต่อก็ไปเลย โอเค ตอนนี้ก็มาแล้ว ลงไปลงเหมืองมาเลย ซึ่งเจอถ้ำด้วยแหละ ถ้าชม ผมลืมกด ผมลืมกดไง เสียดายมากเลย มาในนี้มีฐานไหมอ๋อลืมไปในนี้มีอยู่ โอเคก็เผากันเลยนะ โอเค ไหนดูสิฐาน โอเคมันทำงานได้ดีเลยแหละ ถึงเวลาข้ามบันไดแล้ววะมาข้ามกันชิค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  มาข้ามบันไดกันชึบ ชึบอะชึบอะชึบอะชึบโอเคได้บันไดมาสิบสองอัน อะชึบ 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 โอเค แล้วก็กดลงนี้ อะชึบโอเค เนี่ยวางตรงนี้ เดี๋ยว ว้า ต้องกดตรงนี้ด้วย ย่า มาแมววางสิโอเคได้ละวางวางวาง ชึบอืมเรียบร้อย ชึบขุดอีก โอเค ว้าไอ้เขียวอ่ะ มา ไอ้เขียวมันมันระเบิดหน้าบ้านผมเลย โอ้โหดีนะผมไม่ตาย โอ้ตัวอะไรโอ้โอ้โอ้ไม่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 อ้า ไม่ ท่านผู้ชม ผม headshot โอ้ไม่เก็บของเก็บของ ตีมัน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 โอ้ย ทำไมมันอันตรายขนาดนี้เนี่ยโอ้ไม่มันอันตรายมากเลยเนี่ย โอเค ผมว่าผมต้องซ่อมซะละ ซ่อม ซ่อม โอเคตรงนี้มันระเบิดตู้มกันไปเขาก็คันไปแล้วอ่ะ เฮ้ยผมก็ต้องนั่งมาซ่อมเนี่ย ไอ้เขียวไอ้ นี่เนี่ยนี่เอาบล็อกหมดไม่เป็นไรมีบล็อกหินอยู่ เออวางไปมั่วๆเขาบอกว่ามันจะสวยใช่ไหมนี่วางมั่วๆแหละ โอ้สวยจริงสวยก็บ้าสิ นี่เนี่ยลงไป ไป เอาชื่อ วางโอเค โอ้ย โอ้ยซึ่งมัน ผมเกือบตายแน่ไม่มีของอะไรหายใช่ไหมไหนดูสิโอ้โหก็มีอยู่มั้งนะ โอ้ท็อตหายไปเลย โอ้โหไม่แน่ แต่ดีหน้าที่ผมไม่ได้หยิบเหล็ก ไม่งั้นบ้านระเบิดตื้ม จะไปเกิดก็แข็งแน่นอน แต่ก่อนผมต้องค้ำหมวกแล้วก็กางเกงมาก่อน โอเค แล้วก็ค่อยเข้าอุปกรณ์ โอเคครับดาบ โอเค ครับดาบแล้ว ครับขวานโอเคครับพวก โอเค ไม่รู้สำคัญไหม โอเคมันแปลเป็นปุ๋ย มาใส่ชุดเกราะกัน เดี๋ยวหมวกอ๋ออยู่นี่หมวกอุ้ย แต่ก่อนใช้อุปกรณ์ เอิม ไม่ใช้ ยังไม่ใช้อุปกรณ์เหล็กนะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ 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 โอเค ให้ชม อืมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยอะ แล้วผมเริ่มกดอัดไง แต่ตอนนี้มันเพิ่งเก้านาทีอะผมก็ยังไม่อยากปิดคลิปเลยอะ เพราะว่าผมลืมกดอัดได้ไงเนี่ย ผมไปกดอัด ผมไปกดหยุดอัดตอนไหนเนี่ย เนี่ยคือถ้ำที่ผมมาเนี่ย จะเปิดให้ดูเลย เอ้ยไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจละ <laughs> โอเค ก็ซี ก็ อี พี ที่สามนี้ก็จะปิด คลิปกันแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนละ บ๊ายบาย